สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าพามาเที่ยวตลาดนัด ห่างหายไปนานเนี่ยตลาดนัดเนี่ยเพิ่งมาเปิดเนี่ย เพิ่งมาเปิดใหม่ คนเยอะด้วย ของเล่นไอ้แสบมีเยอะแยะ เสื้อผงเสื้อผ้าเด็ก 5 บาท 5 โคน 10 โคน ต้นมงต้นไม้ก็มี 5 โคน 10 โคน ต้น <laughs> มะเขือเทศก็มี มะเขือ
มะเขือเทศพริก
เทศ เทศพริก
นี่
นี่คุณยายมาขายอะไรเนี่ย
สวยอยู่
คุณยายมาขายของเก่า สนุกดีนะคะขายของเราเคยมาขายอยู่เนาะ เคยมาขายตอนนั้นได้ตั้งพันกว่าโคนเนี่ย
ร้านขายได้เท่าไหร่ พันกว่า
ของที่บ้านเยอะ เสื้อผงเสื้อผ้าเยอะ พาลูกพาเต้ามาขายตอนนั้นไอ้แสบยังเล็กๆอยู่เนาะ
อืม
แสบยังเล็กๆอยู่ ดูรองเท้าให้แสบไหมเนี่ย ยังดีๆอยู่เลยหนู
ใส่ไม่ได้แล้ว ปุ๊กก็ซื้อแบบนี้มาอยู่
หน้าหนาวอ่ะ
มีอยู่ หน้าหนาว
กลุ่มนี้เขาซื้ออะไร ฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วเขาก็เริ่มมาขายของก็เริ่ม ให้ขายของขายอะไรได้แล้ว ของเขามีเยอะเขาก็เอามาขายกัน ของเล่นเด็ก ก็มีทุกวันจันทร์ เอ้ย มันมีทุกวันพุธ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ ที่นี่ก็มี3 วัน อาทิตย์หนึ่งมี3 วัน นะ
Ja, just det, jag ska tanka bilen idag.
เครื่องแก้ว
Men jag bereder gärna.
Ja, kan behöva. Alla de. 160 kronor får du alla för.
Jag har inte mobil på mig.
Ja, kostar 20 kronor styck.
Det är andra mobilen. Den ligger
Vad sa du?
Ja. Har du annat? Ja. Säg till om du inte har så jag försöker hjälpa dig.
ไม่มีใครใส่หน้ากากเลยนะคะ มีสองแม่ลูกใส่หน้ากาก คนอื่นไม่มีใครใส่หน้ากากเลย
Ja, det är två gånger. Ja, det är två gånger.
400. Ja. Skriver ner också att jag
อันนี้50โครน
Ja, ja.
50โครน
Ja, ja. Men
50 kronor kostar den.
det kan vara senare att jag behöver.
50.
Men om du inte kan fixa så får jag lösa det på något sätt.
Vad använder man?
Soppa.
Soppa.
Ja, ja, ja.
Samma som denna.
ใส่ซุปเหรอ
Det är också soppa.
Ja, ja, ja.
Soppa.
Men den är fin.
น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้ มันมีนี่จับตรงนี้ได้นะ เอาไปใส่อะไรวะเนี่ย เอาไปใส่อะไรวะ รูปหัวใจ รูปหัวใจเอาไปแขวนตรงไหนดีอะพวก แขวนบ้านเหรอ รูปหัวใจอ่ะ20 20เอาไปแขวนที่บ้าน
เดินดูก่อนไหม
ฮะ
เดินดูก่อนไหม
<laughs> มาตลาดนะแต่ต้องเสียตังค์ทุกทีเลย
ยังใหม่อยู่เลยนะ
100 โครน มาตลาดนัด คุณย่ามาตลาดนัดทีไรเสียตังค์ทุกทีเลย เสียตังค์ทุกที โอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะดูสิรองเท้าพก เท้าน่ารักจัง <laughs> เอาไปตั้งตรงไหน เอาไปตั้งตรงไหนดี รองเท้า
จ้องหลายรอบแล้วตอนนี้
<laughs> อันน่ารักเนี่ย อันนี้เอาไปใส่ซุปป่ะเหรอไปใส่ซุปเหรอ
ติดอยู่ร้านเดียวไม่ไปไหนเลย
10 โครนเนี่ยนี่10 โครน คุณย่าชอบอะไรแบบเนี้ยของเก่าของอะไรเนี่ยเป็นถ้วยชามอะไรเงี้ย <laughs> นั่นสวยนะนั่น50 Lite rabatt
Jag har sänkt den från 100 till 50 idag. Så att,
อืม
<laughs> ขอต่อได้ไหมเขาบอกว่าก็จาก100แล้วเขาบอกจาก100เหลือ50แล้วเขาบอก
ska du ha den så gör vi bra pris.
ฮะ
Du vill ha den?
ยะ
Ja.
อ๋อ
Vad står det på den?
ยาพีอยู่
Ja. Men den får du med. Plocka någonting till.
Någonting till.
Får du 50 och 40, 90 kronor.
อ่ะ
Mer du vill ha?
<laughs> นกน้อยทำรังแต่พอตัว โอ้โห
อ่า จุดไฟข้างล่าง
อะไร
ไหนครับดูข้างบนสิ มันเอาอะไรใส่ไม่ได้
จุดไฟเพื่ออะไร จุดไฟ
มันจะเป็นคล้ายๆตะเกียงไฟเฉย <laughs> ถ้าคนนั้นรีบแพ็คของให้แล้ว
ฮะ
ไม่เอาก็ไม่ได้แล้วแพ็คให้เรียบร้อยแล้ว <laughs>
มาแล้ว
100 kronor där.
100
Ja.
อ๋อ
แค่ถุงนั้นนะ100คนอ่ะ
อืม
แล้วอีกเพิ่มอีกนะ
อย่าง25
อืม
อืม เดี๋ยวมาทำงานแล้วเดี๋ยวมาทำงานแล้วอาทิตย์หน้าก็ไปทำงานแล้วจะได้ตังค์
Då blir det mycket grejer.
<laughs>
พักก็ไม่เก็ต ดูดิคุณย่าซื้ออะไรบ้างดูที่ หนึ่ง
Du skulle köpa en liten skål och så blir det massor av grejer.
Ja.
สอง ดู นี่อีกอันหนึ่งสามดูที่บอกแล้วอย่าให้ได้มาตลาดนัด Jag är crazy. Jag är crazy handla.
Nej, men det är fina grejer.
Mm. Vad har du fått den? Du handlar, du har köpt det eller?
Nej, vi har en loppis i Åstorp. Och folk lämnar in grejer.
Aha.
Detta går till en förening, en fotbollsförening.
Mm.
Så folk lämnar grejer till oss. Så jag får det gratis.
Jaså?
Så därför säljer jag det billigt också.
Aha, okej.
Så att en sån tavla som de små, de kostar 80-100 kronor för en.
För en, när vi ska handla nytt va?
Ja. Ja.
Mm. Aha, du har fått gratis.
Ja.
Mm, det är bra.
Ja.
Det är riktigt.
แต่ว่าเงินพวกนี้จะเข้าไปในฟุตบอล Det går till fot
Men
Ja.
aha,
Vår fotbollsklubb.
team.
Ja.
Aha, โอเค
Så
เขาได้ของมาฟรีแล้วก็เขาขายเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปให้กับทีมฟุตบอล
อืม
ใช่ไหม อืม
jag har 200 kvadratmeter med loppisgrejer och sånt här.
I
I Åstorp, ja.
Oslo. อื ม
Det är mycket sånt här, kläder och sånt och mycket leksaker.
Ja, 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 ja. อืม
Så vi...
Hon kommer vind säkert och dit någon gång.
<laughs> Jag har öppet var lördag 10 till 15.
Ja.
อ่าฮะ På lördag också.
Ja.
อื ม
Alltså det är jättemycket grejer alltså.
อืม
Mycket bra att ha och lite till.
<laughs> Ja.
แต่มันน่ารักอ่ะกระจุกกระจิกเนี่ยมันก็น่ารักนะ
Jag vet inte vad man ska ha. Jag tror det är typ en ljusstake eller någonting.
อืม Kan med ljusa.
Ja, ljus ja.
Mm. Jättefint. Ja, ja.
275.
<laughs> มาแป๊บเดียวหมดไปแล้วเกือบ300โครนแล้ว เกือบ300โครนแล้วคุณย่า ดูสินั่น กลับไปบ้านคุณปู่บ่นอีก เกือบ300โครนหมดไปแล้ว ของกระจุกกระจิกชอบซื้อของกระจุกกระจิกอะ เอาอะไรให้แสบไหม มีอะไรให้แสบไหม
อืม อันนี้
ของเล่นของปั่นมันของไอ้แสบเลยน่ะของปั่นเป็นพัดลมน่ะ
เออ
โอ้ยเหม็นบุหรี่
อยากได้ของเล่นที่มันพัฒนาสมองหน่อย
เหม็น มันไม่เล่นหรอก มันไม่เล่นอะไรมันจะเล่นอะไร เอาไปเต็มบ้านเต็มช่อง พัฒนาสมองอะไรมัน
ไปเต็มบ้านเต็มช่องของแม่เต็มไปหมดเลยนะ
จะไอ้นี่อะสิ เอาเก็บแล้วนั่น บางคนก็จะเก็บแล้วขายตั้งแต่กี่โมงวะเนี่ย ขายตั้งแต่กี่โมง คุณย่าเห็นของอะไรก็จุกกระจิกอะชอบซื้อโอ้ยโยโยโย จุกกระจิกก็ชอบซื้อ อ๋อเขาได้รับมา ของฟรีมาเขาก็มาขายให้การกุศลเหรอการ
เออเขาเอามาบริจาคให้แล้วทีนี้เขาก็เอาไปขาย
อืม
แล้วพอเงินที่เขาได้ทั้งหมดเขาก็จะเอาไปเข้าทีมฟุตบอลของเขา
เข้าใน สมาคมของเขา
อืม
อืม
ทีมฟุตบอลก็จะพวกเด็กพวกเล่นนะเขาจะซื้อเสื้อผ้าให้ซื้ออะไรให้
เออ
ทีนี้
อ้าวคุณย่าก็โอเคแล้ววันนี้หมดไปเกือบ300แล้ว <laughs> อะไรอีก <laughs>
นี่กล่อง
กล่อง โคโรนา
น่าจะเป็นกล่องใส่บุหรี่ครับ สวย
โคโรนา ตะกร้า ตะกร้าเล็กตะกร้าน้อยไปไว้เก็บ แตงไหม ไปไว้เก็บแตงอย่ามาใกล้ไหลเด้อ ตั้งแต่กลัวติด <sighs> นี่อยู่ เอาไปไว้เก็บไอ้นี่ดีไหมไปไว้เก็บไอ้ผลไม้ผลนี่อะไรเนี่ย ตะกงตะกร้า กงตะกร้า กาเล็กตะกร้าน้อย กาเล็กตะกร้าน้อย
ถ้ารู้ราคาของอาจจะได้ดี
ตะกร้ากระจกกระแจกเอาไปไว้เก็บผลไม้ ถามเขาที่ท่าน
iPhone 4.
Va?
Ja. 4 eller 5.
Vad bra jag fick reda på det, för jag har inte en aning. Är det 4? iPhone 4?
Hur mycket kostar den?
Ingen aning.
10.
10 10 โคน ตะกร้าเนี่ย10 โคน 10 โคนนี่
Och tack för hjälpen.
Varsågod då.
มี10 โคนไหมหนู
Mm.
ไม่มีเหรอในรถแต่มีไปเอาไป เปิดตรงเก๊ะอะ ก้าเล็กตะกร้าน้อย คุณย่าจะเอาไว้ไปใส่ไอ้ผลไม้ใส่พวก ทมอด เขามาขายก็ตั้งว่า150ที่มานั่งขายอ่ะ อ๋อ Samma pris.
10, ja, samma.
คุณย่า ได้อีกแล้ว <laughs> ได้อีกแล้วคุณย่า คุณย่าได้อีกแล้ว เดินดอก
40 vill jag ha för den.
40อันนี้40 40จะแพงไปไหนมันแตกแล้ว มันแตก เจอไหม นั่นไม่เอาสิ20โครน
เอาใส่มา
หมดไปแล้ว300เหลืออีกล็อกหนึ่งยังไม่ได้เดินคุณย่า หมดไป300แล้วอ่ะ บอกแล้วว่าอย่ามาอย่ามาอย่ามา มาแล้วมันก็จะเป็นหมดตังค์
แม่ไปเดินล็อกไหนเอาไปดู
ล็อกนี้ไม่ใช่เหรอ
รอบนี้ยังไม่ได้เดิน
เออล็อกนี้ยังไม่ได้เดิน ได้
Ja, men vi tröttnade på att alla ville ha professionella
บัวเพิ่ม ได้บัวเพิ่มลูกหนึ่ง20 โคน
bedömningar. Sen jag menar på att professionella bedömningar kan du inte få för att alla har sin egen.
20 โคน หมดไปแล้วคุณย่าวันนี้300 300กว่าด้วยซ้ำไป ได้เวลากลับบ้านไป คุณย่าโชว์ให้คุณปู่ดู มาเซ่เด้อ
Har man bara någonstans att ställa det.
ฮะ Någonstans som
Och ställa dem.
Ställa dem.
Ja. Om man har någonstans att ställa dem. Så de bara inte hamnar någonstans i en hörna.
อ่าฮะ
För då kan man leva och kasta dem igen. Alltså, man måste ställa dem någonstans.
Ja, jag fixar, jag fixar själv.
Ja, jag vet.
Det är min jobb, det är inte din jobb.
Jo, det är ditt jobb. Det är ditt jobb. Oj.
เขาบอกว่า เขาเป็นคนเอาไปทิ้ง
Oh,
แต่ว่าเธอเป็นคนมาซื้อมา เขาเป็นคนเอาไปทิ้ง แต่ว่าเธอไปซื้อมาอีก
Bara jag har inte käkat ännu. Jag är
Jaså?
lite hungrig nu.
Är det fint, hörni?
Ja, jättefint.
Sugar.
Mm. Hur ska vi göra det?
Jag vet inte, fråga henne. Det är hon som bestämmer.
Vad är det som är fel? Ha? <laughs> Gubben! Du har hur många barnbarn har du? Hur många barnbarn har du?
Det vet jag fan.
ฮะ
Det är ju så många så det vet man inte hur många det är. Ja.
Det räcker med fyra.
Hela, ända sen ni gick.
Jaså?
Ja, det var nog därför jag blev helt ut i bollen.
เอามาติด เอามาติดฝาผนัง
Jag prisa mig.
<laughs> Gå ner i vattnet. ตุ้ม น่ารักนะคะ กระจุกกระจิก <laughs> ไปก็อดไม่ได้แล้วเนาะ คนชอบซื้อ คนชอบซื้อ ที่ได้มาวันนี้นะคะ ถ้วยมัน วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ